ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะในการที่เราจะต้องพ่นยานะ ควบคุมเรื่องของแมลงเนาะเพราะว่าชุดใบชุดนี้มีความสำคัญในการที่เราจะเตรียมตัวในการที่จะออกดอกเนาะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้อง เก็บชุดใบเนี้ยไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ก็ใกล้เวลาที่เราจะเตรียมการเรื่องของการ โฉบสารนะ เพื่อที่จะเอาดอกในฤดูกาลนี้เนาะ ก็ ในส่วนตรงนี้ก็คือเวลาเรา จะใช้ยาในแปลงนะครับในในในตอนนี้นะครับก็คือที่ผมเข้ามาสังเกตก็จะมีกลุ่มไรแดงนะครับเข้ามา บ้างนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็จะแล้งแล้วก็ร้อนแล้วก็มีลมนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดวันเนาะหรือเกือบสิบวันแล้ว มันก็เลยทำให้ปริมาณของ ตัวไรแดงอ่ะอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ แต่โดยปกติเนี่ยไรแดงก็จะไม่มาในช่วงนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาในช่วงของ หน้าลมนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือว่าช่วงช่วงเดือนตุลาครับที่มีลมว่าวเข้ามาเนาะซึ่งอันเนี้ยก็ต้อง มองว่า แมลงนะครับก็เริ่มมีการปรับตัวนะครับ ในส่วนของการที่จะ เข้ามาทำลายนะครับ ก็เวลาที่เราเตรียมในเรื่องของการฉีดยาฆ่าแมลงเราต้องคอยมา หมั่นสังเกตในแปลงนะครับ ว่ามีแมลงอะไรเข้ามาทำลายบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะมองว่าแมลงบางชนิดจะไม่มาในช่วง ใดช่วงหนึ่งเนาะแต่ที่ผมเข้ามาสังเกตเนี่ยมันจะมีฝ้าขาวแล้วก็มีตัวไรแดงอยู่เนาะในใบแก่นะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องฉีดยาไรแดง เพิ่มเข้าไปด้วยเนาะในแปลงทุเรียนแปลงนี้นะครับ ก็ เราก็จะผสมพวกสะสมอาหารแล้วก็ ในกลุ่มพวกบำรุงใบหรือ เตรียมการที่จะออกดอกเนาะ ก็ในส่วนตรงนี้ก็เราก็จะฉีด ให้เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะ ฉีดสองครั้งนะครับ ในเรื่องของการควบคุมไรแดงเนาะเพื่อที่จะให้ ไรแดงเนี่ยมันหายไปเนาะแต่ว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะมี ฝนเข้ามาอีกนะครับ แต่ว่าก่อนที่ฝนเข้ามาเราก็จำเป็นที่จะต้องอป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัว แมลงหรือว่าไรแดงเข้ามาทำลายใบที่เราจะเก็บไว้เพื่อ สร้างอาหารเนาะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเตรียมการไว้นะครับ ผมอันนี้ก็ถ่ายให้ดูครับตอนนี้เป็นช่วงประมาณเที่ยงนะครับอ่าบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ ใบก็ จะประมาณนี้ นะครับ ก็เริ่ม เริ่มกลาง แต่ว่าก็ยังกลางไม่ทั้งหมดบาง บางช่อใบก็เป็นใบดาบเนาะ อ่าก็เป็นใบดาบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ บางต้นก็ เริ่มกลางเป็นเพสลาดบ้างเนาะแต่ก็จะไล่ๆมาเนาะ ไล่ๆกลางสมบูรณ์น่าคิดว่าน่าจะ อยู่ในช่วงของปลายปลายเดือนนี้ครับก็ จะทำให้ใบเนี่ยเริ่มเพสลาดแล้วเดี๋ยว ในช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาถ่ายดูครับเราก็จะมาประเมินอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราสมควรที่จะ โฉบสารหรือยังนะครับหรืออาจจะต้องรอเวลาที่จะ ให้ใบเนี่ยอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยว เรามาดูกันเนาะในช่วงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อก็ตอนนี้ก็เนี่ยครับ เอ่อเป็นเวลาประมาณนี้นะครับแต่โดยปกติเวลาเราพ่นยาเนาะอย่างที่บอกก็คือเราควรที่จะพ่นในช่วงที่ แดดไม่ ไม่แรงมากนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เราก็สามารถพ่นได้จนถึงเที่ยงถึงบ่ายเนาะเพราะว่าอากาศนะครับมัน มันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะก็ เราจะไปกำหนดว่าเราจะต้องพ่นไม่ ไม่เกินสิบโมงไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะทำไม่ทันเนาะเออทำไม่ทันถ้าถ้าเวลาเราพ่นเนี่ยเราก็ต้อง คำนึงถึงแมลงก่อนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องก็ต้องดูอีกทีเนาะว่าถ้าเราใส่ยาที่มันมีผลต่อต่อแสงแล้วก็ทำให้อ่าทุเรียนเรา อ่าร้อนจนเกินไปแล้วเดี๋ยวใบเสียหายเนี่ยเราก็ต้องคอยระวังด้วยเนาะแต่เนี้ยยาที่เราใช้ก็ไม่มีผลต่อใบเนาะ อ่าก็สามารถใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม